เอ้ย ลองเข้าเกมดูดิ ได้ข่าวมัน มีโปรโมชั่นน่าสนใจ มาจะโปรโมชั่นน่าสนใจขนาดไหน เอ้ย ปกติ อันแน่ มิลิมกับ ริมุรุใช่ไหมวะ อยากได้ อยากได้มิลิมกับ มิลูลูขอได้ไหมเนี่ย ขอได้ไหม โอ้ยริมุรุกับมิลิม ขอมิลิม นี่ไอดีหลักเลยนะเฮ้ย อุตส่าห์สัญญาไว้ว่าจะไม่เปิดจนกว่าจะปีใหม่อะแต่ว่ามันมันมีโอกาสตัวที่อยากได้มา มันต้องทำยังไงอะสามร้อยเพชรอะมันก็ต้องจัดใช่ไหมล่ะ ขอละครับกำงามเลยครับ ขอละครับละครับก็ละครับมิลิมมิลิมมาเถอะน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 ะ ขอเลยละกัน สาม ขอนะ ขอนะ เปิดแล้ว เปิดเลย ไม่พูดเยอะ ขอมิลิม ขอ ขอ ขอเถอะ โอ้โห ซีเรียสจริง โอ้ อะไรวะเนี่ย ขอมิลิม โอ้ยผมสองตัว เออมิลิม อุตส่าห์สัญญาจะไม่เปิดมือมันไปแล้วเมื่อกี้ ไม่ดีหลักซะด้วย แล้วดูตัวที่มันให้ผม สำหรับคนที่บอกอยากดูเกียร์ผมนะ ไม่มีอารมณ์ให้ดูแล้ว ไปแล้วไอ้โคตรเกลียดเกมนี้ โคตรเกลียดเกมนี้ จบ